วิธีแก้ใจร้อนง่ายๆในสองนาทีทำแบบนี้ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เป็นคนหัวร้อนง่ายใครพูดอะไรหรือใครทำอะไรไม่ถูกใจอะไรเงี้ยกูจัดทันทีกูสวนทันทีเป็นแบบนั้นเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่น้อยลงแล้วก็ดีขึ้นเยอะมากซึ่งวันนี้พี่จะมาแบ่งปันเทคนิคที่พี่ใช้ว่าทำยังไงให้แบบเราอารมณ์เย็นลงแล้วก็เอ่อมันจะทำให้เราไม่รู้สึกผิดทีหลังอะเพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรตอนเราหัวร้อนหรือตอนเราอารมณ์ไม่ดีเงี้ยสุดท้ายพอเวลาผ่านไปเราจะมารู้สึกผิดทีหลังว่ากูไม่น่าทำแบบนั้นไม่น่าพูดแบบนั้นไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ซึ่งวิธีการที่พี่ใช้นะเวลาแบบใครทำอะไรแล้วมันไม่ถูกใจเราพูดอะไรไม่ถูกใจเราก่อนที่พี่จะตอบสนองหรือจะพูดหรือจะทำอะไรกลับไปเนี่ย พี่จะตั้งสติแล้วก็ถามตัวเองว่า ตอนที่พี่กำลังจะตอบสนองกลับไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ย อารมณ์เราเป็นยังไงเราเฉยๆอารมณ์ดีหรือเรารู้สึกหงุดหงิด และคีย์คือตรงนี้ถ้าเรารู้สึกหงุดหงิดรู้สึกหัวร้อนรู้สึกอารมณ์ไม่ดี อยู่เฉยๆอย่าเพิ่งทำอะไรจำคำพี่ไว้นะอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งทำทำอะไรถึงแม้ว่าตัวเราแม่งกูอยากจะตอบมากกูอยากจะบวกมึงมากแม่งพูดไม่เข้าหูอะไรเงี้ยคืออยู่เฉยๆเออเพราะว่าสุดท้ายพอเราพูดพอเราตอบอะไรกลับไปและ และก็สุดท้ายคือตัวเราเองแม่งจะต้องมานั่งเสียใจที่หลังว่าแม่งไม่น่าทำอย่างนั้นไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นคีย์สำคัญคือจับตัวเองให้ได้ว่าเราอารมณ์ยังไงถ้าหัวร้อนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเงียบๆไปอยู่คนเดียวก็ได้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วพออารมณ์เย็นลงอารมณ์ดีขึ้นค่อยมาพูดมาตอบ